ได้แค่นี้อ่ะ
ใช่ค่ะ <laughs> ท่านก็ไม่ค่อยเห็นด้วยกับที่เมย์เข้ามาตรงนี้นะคะ
อ่า
คือเขาจะเห็นในการทำงานไลฟ์สไตล์ของเราเนาะ เราทำงานแบบมีความสุข แล้วก็สิ่งที่เราได้มาค่ะ ไม่ว่าจะเป็นการใช้ชีวิตเพื่อนฝูง หรือว่าจะเป็นการที่ว่าเราให้เวลากับครอบครัวค่ะ ดึงรายได้เราส่วนนี้ค่ะ ไปช่วยวิกฤตช่วงที่ผ่านมาได้ด้วยเนี่ยสวัสดีค่ะ เมพนิดาตาแจ่มค่ะ บริษัทเมืองไทยประกันชีวิตค่ะ อยู่ได้มาประมาณ สิบสอง ปีค่ะ
ได้แค่นี้อ่ะ
ใช่ค่ะ
อ่ารู้สึกยังไงบ้างคือบางทีเราก็ไม่ใช่คนที่ประสบความสำเร็จ
ใช่ค่ะ
อ่าแบบรวดเร็วอย่างคนอื่นเนาะแต่เราก็อยู่ใน
ใช่ค่ะ
อยู่ในเวนี้มาตลอดใช่ไหม
อืม ใช่ค่ะ
แต่ก่อนหน้านี้น้องเมย์ทำอะไรมาก่อนที่จะมาทำงานเมืองไทยอะครับ
เมื่อก่อนหน้าที่เมย์จะมาทำงานอยู่เมืองไทยอะค่ะ เมย์ก็ทำงานหลายอย่างนะคะ ไม่ว่าจะเป็น บี เอ ที่ห้างสรรพสินค้าเสาร์อาทิตย์เนาะ แล้วก็จะเป็นแบบ เขาเรียกว่า promotion girl อย่างเงี้ยค่ะ เป็น พี จี ตอนกลางคืน หรือว่าอาจจะเป็นคุณครูตอนจบใหม่ก็เป็นเหมือนกันค่ะ
แล้วอะไรทำให้ ผันตัวเองมาทำงานประกันชีวิต
ในฐานะที่เราเรียนจบใหม่เนาะ เราก็อยากมีอาชีพให้ตรงสายกับที่เราเรียนมา แต่ว่าพอเราเรียนจบใหม่มาปุ๊บ เราไปสมัครงานให้มันตรงสายอะค่ะ มันก็จะได้ไปแข่งขันกับคนอื่นเหมือนกัน แล้วก็พอเราเข้าไป อย่างที่เราอยากจะเป็นนะคะ อาชีพที่เราอยากเป็นมันก็ไม่ได้เป็นอย่างที่เราตั้งใจไว้ เรื่องจะเป็นเรื่องรายได้เรื่องต่างๆอะค่ะ หรือว่าเรื่องระบบการทำงานแบบเข้าแปดออกห้าอย่างเงี้ยค่ะ เราก็ไม่ได้ชอบละ แล้วก็พอดีมีเพื่อนคนหนึ่งอะค่ะ เขามาฟังอยู่ที่เมืองไทย แล้วก็ชวนเมย์มา ฟังอยู่ที่เมืองไทยเนาะ แล้วเมย์ก็ลองมาฟัง พอฟังปุ๊บอะค่ะ เมย์เกิดความบอกว่ามันตอบโจทย์เมย์มาก ถึงแม้มันจะเป็นอาชีพที่ว่าใหม่ๆอะค่ะ เรายังไม่ค่อยเปิดใจ แต่ว่าพอเราอยู่ไปอะค่ะมันจะเป็นเรื่องเวลา เรื่องสังคม แล้วก็เรื่องเพื่อนฝูง ด้วยเรื่องระบบตอบโจทย์เราทุกอย่างด้วยอย่างเงี้ยค่ะ เรื่องรายได้ด้วยค่ะ
เอ๊ะมันต้องมีคำพูดคำพูดอะไรหรือเปล่าที่ทำให้ น้องเมย์สะกิดใจแล้วแบบเฮ้ยลองทำดูมันต้องมีหนึ่งคำพูดนะที่มันเข้ามา
อ๋อ ใช่ค่ะหนึ่งคำพูดเนี่ยค่ะมันเป็นคำพูดที่ว่าเราพูดติดหูกันมามากเลยคือคำพูดที่ว่า ถ้าเราอะค่ะอยากจะทำงานนะคะ ที่ไหนอะค่ะให้ดูรุ่นพี่คนที่เคยทำงานมาก่อนหน้าเราห้าปีสิบปีว่าเขาเป็นยังไงถึงว่ามันเป็นคำพูดที่ว่า มันเป็นคำพูดโบราณนะคะแต่มันใช้ได้ประโยคนี้กับเมย์เลยเมย์ก็ ติดแบบเออต้องใช่สำหรับเมย์ละนะคะ
เออแล้วมีคนว่าอะไรบ้างไหมหรือว่ามีคนบอกบ้างไหมเฮ้ยทำมาตั้งสิบสองปีได้แค่นี้เองเหรออย่างเงี้ยมีไหม
มันมันก็ไม่มีนะคะคือเขาจะเห็นในการทำงานไลฟ์สไตล์ของเราเนาะว่าเราทำงานแบบมีความสุขแล้วก็สิ่งที่เราได้มาค่ะไม่ว่าจะเป็นการใช้ชีวิตเพื่อนฝูงหรือว่าจะเป็นการที่ว่าเราให้เวลากับครอบครัวค่ะมันตอบโจทย์ทุกอย่างมาหมดเลย เราไม่ได้มีปัญหาเรื่องเงินด้วยเราจัดการวางแผนทางการเงินอย่างดีอย่างเงี้ยค่ะ
อ๋อแล้วคือพอใจไหมคือรู้สึกว่า
พอใจ
รุ่นพี่คนอื่นๆเนาะเขาโอ้โห มันก็มีคนรวยแบบเยอะแยะมากมายแต่ว่าตัวเราเนี่ยตอนเนี้ย
ใช่ ใช่ค่ะ อืม
ได้มาขนาดเนี้ยก็โอเคไหม
โอเคกับชีวิตมากค่ะแล้วก็มีความสุขมากค่ะ
มันได้มากกว่าตัวเงินไหมที่น้องเมย์จับ ความสุขที่นี้ได้
ได้มากกว่าตัวเงินแน่นอนค่ะไม่ว่าจะเป็นเรื่อง เวลาเลยเมย์มีเวลาให้กับครอบครัวมีสังคมเพื่อนฝูงและเพื่อนฝูงที่เนี่ยค่ะหรือว่าหัวหน้างานที่นี่เขาจะเป็นมิตรแล้วก็มีอะไรแบ่งปันกันเวลาเราอะค่ะคือขอความช่วยเหลืออะไรหรือว่าเราขาดอะไรอะค่ะเขาจะหยิบยื่นมาให้โดยที่ไม่หวังผลตอบแทนกับเราเลยอะค่ะ
อืม
คือ น่ารักมากค่ะ
อืมแล้วพูดถึงรถหน่อยเห็นออกรถใหม่มาเป็นรถอะไรเอ่ย
เป็น Mazda ซี เอ็กซ์ สามสิบ ค่ะ
เอสามสิบทำไมชอบมาด้าคันก่อนหน้านี้ก็คือมาสด้าหรือเปล่า
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะคันก่อนก็ได้จากเมืองไทยเหมือนกันค่ะ
อ๋อคันนี้ก็พูดเต็มปากเลยว่าได้จากบริษัทมาด้าประกันชีวิตอ่าถ้างานนี้เอาจริงๆเนี่ยตอนแรกๆที่น้องเมย์มาเริ่มงานที่เนี่ย
ใช่ค่ะ อืม
คือรายได้คงไม่ได้เยอะสักเท่าไหร่ใช่ไหม
ใช่ค่ะ
เออประมาณคือไม่ใช่ว่าประมาณเท่าไหร่หรอกนะประมาณว่าทำไมถึงถึงทำอยู่เอ๊ะรายได้มันก็ไม่ได้เยอะมากมายกว่าน้องเมย์จะ กว่าน้องเมย์จะ
อ๋อ
เอ่อชอบชื่นชอบในงานนี้มันเกี่ยวกับ รายได้ที่สะสมหรือเปล่าหรือว่ายังไงบ้าง
ช่วงแรกๆต้นๆนะคะจะถามว่ารายได้เยอะไหมไม่ได้เยอะเลยสำหรับเมย์หรือว่าสำหรับคือได้น้อยกว่าคนอื่นด้วยซ้ำแต่ว่าพอเมย์อยู่ไปอะค่ะ เมย์เริ่มสร้างฐานลูกค้าแล้วก็อยู่ไปเรื่อยๆอะค่ะพออยู่ไปเป็นปีสองปีอะค่ะมันมี มันมีเงินที่สะสมมาให้เมย์อะค่ะถึงแม้เกิดวิกฤตในช่วงไหนอะค่ะเงินที่สะสมมาให้เมย์ค่ะทำให้ชีวิตเมย์ไม่เดือดร้อนแล้วก็เมย์สามารถแบ่งปันให้หลานให้พ่อให้แม่ให้คนที่เมย์รักถึงแม้ว่าช่วง ที่ผ่านมาช่วงโควิดเนาะมันจะมีแบบที่บ้านเมย์ก็จะทำเขาเรียกว่ารับเหมาก่อสร้างเนาะเป็นผู้รับเหมาเนี่ยค่ะช่วงงานมันจะหายแต่ว่างานของเราอะค่ะมันสม่ำเสมอแล้วก็ทวีคูณทบให้เมย์เมย์ก็สามารถเอาเงินตัวเนี้ยค่ะไปช่วยเหลือครอบครัวเมย์แบ่งปันหลานเมย์แบ่งปันน้องเมย์แล้วก็ให้พ่อแม่เนี่ยค่ะมันตอบโจทย์ตรงนี้ได้
อ๋อทางคุณพ่อคุณแม่นี่คือรับเหมาก่อสร้าง
ใช่ค่ะ
เป็นผู้รับเหมา
เป็นผู้รับเหมาค่ะ
แล้วก็เอ่อมีปัญหาด้านโควิดใช่ไหมแต่เราไม่มี
ใช่ค่ะ ไม่มีเลยแล้วเราสามารถดึงดึงรายได้เราส่วนเนี้ยค่ะไปช่วยวิกฤตช่วงที่ผ่านมาได้ด้วยเนี่ยค่ะแล้วทีแรกอะค่ะคือตอนเมย์เรียนจบใหม่เนาะเมย์จบปตรีมาพ่อก็อยากให้ไปแบบรับราชการหรือว่าไปสอบสอบอย่างเงี้ยค่ะแล้วทีนี้ท่านก็ไม่ค่อยเห็นด้วยกับที่เมย์เข้ามาตรงนี้นะคะแต่พอระยะเวลาผ่านไปอะค่ะตอนนี้แบบภูมิใจเวลาเราโพสต์อะไรเนาะชอบแคปรูปลูกสาวอะค่ะส่งมาในไลน์ให้เราอย่างเงี้ยค่ะบอกว่าโอ้ลูกสาวเก่งจังเลยอย่างเงี้ยค่ะ
อืมภูมิใจแทนคุณพ่อคุณแม่เนาะ
อืม ภูมิใจค่ะ
อ้าวเอาหลักๆเลยตอนเนี้ยทำงานเมืองไทยมาสิบสองปีแล้วเนี่ย
ใช่ค่ะ
อะไรทำให้ลูกค้าเนี่ยอ่าประทับใจในตัวน้องเมย์แล้วก็อะไรเป็นเหมือนกับเป็นการทำงานหลักๆของเมย์เลยเมย์ยึดหลักอะไรในการทำงานครับ
อืม อ๋อเมย์ยึดหลักอะค่ะคือลูกค้าบริการลูกค้าให้ดีนะคะเหมือนครอบครัวเราแล้วก็ข้อมูลของเมย์อะค่ะที่เมย์บอกกับลูกค้าไปหรือว่าถ่ายทอดหรือว่านำเสนอหรือว่าเรื่องราวเมย์จะพูดข้อเท็จจริงให้ลูกค้าฟังหมดเลยแล้วก็ลูกค้าค่ะจะบอกต่อเมย์ด้วยการที่บริการด้วยอาจจะเป็นที่เราอะค่ะคือแบบ ลูกค้าชอบคนที่มีเขาเรียกว่าเปิดใจให้ลูกค้าและอีกอย่างอะค่ะพูดความจริงซื่อสัตย์ซื่อสัตย์ในหน้าที่เนี่ยค่ะคือซื่อสัตย์ในฐานะตัวแทนที่เราอะค่ะมีกับลูกค้าด้วยและนำผลดีๆไปให้ลูกค้าอย่างเงี้ยค่ะลูกค้าก็ประทับใจในตัวเมย์ค่ะ
อืมยึดหลักการบริการเนาะ
ใช่ค่ะ
โอ้ตอนนี้ลูกค้าก็เห็นน้องเมย์มีผลงานอยู่ตลอดทุกเดือนทุกๆเดือนเลย
ทุกๆเดือนค่ะ
ก็มาจากการบริการนี่แหละ
ใช่ค่ะแล้วก็ลูกค้าก็น่ารักก็บอกต่อเมย์เรื่อยๆเลยจากการที่เมย์บริการและดูแลเอาใจใส่ลูกค้าอย่างเงี้ยค่ะ
อืมโอเคฝากให้เพื่อนๆนิดนึงกับคนที่กำลังมองหา
ค่ะ
อาชีพนะอาชีพก็มองหาหรือว่ามีแบบคล้ายๆว่าอ่ะก็มีตัวแทนอยู่ในใจนี่แหละแต่แบบเขาอาจจะไม่ค่อยกล้ามานะครับยังยังยังมีอะไรติดขัดสักหน่อยนะฝากให้เพื่อนๆสักนิดนึง
อื ม ค่ะเมย์อยากจะฝากให้เพื่อนๆเลยนะคะพี่ๆน้องๆหรือว่าแบบ รีบตัดสินใจมาในอาชีพนี้เลยค่ะเพราะว่าอาชีพเนี่ยค่ะ ตอบโจทย์เราทุก ทุกแบบการทำงานเลยคือมันจะมีตั้งแต่เริ่มต้นเนาะเริ่มต้นก็จะมีระบบให้เราพอระบบให้เราอะค่ะคือเราจะเรียนรู้ไปเรื่อยๆแล้วพอเราเรียนรู้ไปเรื่อยๆเนาะ เราก็จะเก่งขึ้นเป็นคนที่เก่งขึ้นเนี่ยค่ะแล้วก็ ตอบโจทย์ในเรื่องเวลาครอบครัวเรื่องรายได้ อย่าคิดนานเลยค่ะเพราะว่าถ้าเราคิดงานนะคิดนานนะคะคือเราจะปล่อยโอกาสเราค่ะหลุดลอยหรือว่าโอกาสเราอะค่ะจะขยายตัวออกไปช้าไปเรื่อยๆอะค่ะ
จริงๆเอ่ออุตสาหกรรมประกันชีวิตก็มีหลากหลายบริษัทเนาะ
ใช่ค่ะ
เราโอเคเราอยู่เมืองไทยแต่จริงๆบริษัทไหนก็ดีเหมือนกันนะเนาะ
ใช่ค่ะดีเหมือนกันค่ะ
บริษัทไหนก็ได้นะครับ เนาะโอเคอ่ะน้องเมย์ฝากเพจฝาก
ค่ะ
Facebook หรือจะฝากอะไรหน่อยไหมติดตามน้องเมย์ได้ที่ไหน
ค่ะ ค่ะ ของเมย์นะคะก็จะมีเพจเหมือนกันค่ะมีเพจรักนี้มีประกันนะคะคือเพจของเมย์แล้วก็ช่องทาง Facebook ก็เมย์พนิดาได้เลยค่ะ
โอเควันนี้
ค่ะ
ก็ขอบคุณน้องเมย์นะวันเอ่อวันนี้เอาพิธีกรลิ้นพันกันแล้วนะวันนี้มาแชร์ประสบการณ์เล็กๆน้อยๆนะครับ
ค่ะ
กับน้องเมย์เนาะขอบคุณมากๆเลยขอบคุณครั
สวัสดีค่ะ
บ เดี๋ยวไปด้วยนะ
จ้า ใช่ค่ะหนึ่งล้านหนึ่งแสนกว่า
คาดเบลก็จะบอกไว้ตรงนี้ใช่ไหม
เมนเดียวของไอ้ายจะดังเลย
บริษัทเราไม่ที่จอดกี่ชั้นเนี่ยแปดชั้นใช่ไหมเนี่ย
มีแปดชั้นแปดชั้นครึ่งค่ะ
แปดชั้นครึ่งอืม
ก็มีที่จอดรถนะคะแล้วก็ ถ้าสมมติว่า เรามาถึงแล้วแล้วก็ สแตมป์อันนี้ฟิล์มเมย์เพิ่งติดนะคะเลยเปิดไม่ได้ ต้องเปิดทางนี้
อ่า
โอเคค่ะ
เอาได้แล้วหรือว่าเปิดแล้ว